ครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณถนนราชดำเนินกลางนะครับ เดี๋ยวก็จะพาเดินใกล้ๆแถวนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้อง รอรถเมล์ไปทำธุระต่อครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพาเดินดูบรรยากาศใกล้ๆแถวนี้แล้วกันนะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณถนนราชดำเนินนะครับ ก็ช่วงรอรถเมล์อยู่ก็ลองมาถ่ายดูครับก็แวะแวะถ่ายดูครับ นี่ถนนราชดำเนินกลางนะครับ ก็วันนี้เสียงค่อนข้างจะแหบหน่อยนะครับเพราะว่าป่วย ก็บริเวณนี้บรรยากาศสวยงามนะครับวิว ตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเย็นกว่าๆนะครับ ก็จะได้ดูบริเวณ วิวสวยงามนะครับแถวนี้ ครับแถวนี้ก็เป็นถนนราชดำเนินนะครับ ก็เสียงแหบหน่อยครับเพราะว่าเป็นหวัดอยู่ ตรงนี้จะเป็นหอศิลป์นะครับ ก็บรรยากาศแถวนี้ก็ถือว่าสวยงามมากครับ ก็ใกล้ๆจะเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับประมาณสัก สามร้อยเมตรได้ครับ นะครับ ก็เดินพาชมวิวใกล้ๆแถวนี้นะครับ